เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
อ้าวมาดูเรื่องของหัวจิตหัวใจของใครบางคนนะคะ ที่จริงๆเขาก็เจ้าตัวบอกว่าก็เลิกรากันไปแล้ว
อื
การที่อีกฝ่ายหนึ่งจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ม ค่ะ
แต่หลายคนที่เป็นคนรอบนอก
อืม
ชวนกันดูแล
ค่ะ
ช่วยเขาเหลือเกิน มีความปรารถนาดีไปไล่ไทม์ไลน์ให้เขา
คนรอบนอกหมายถึงว่าป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะไปดูว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เขายังเป็นแฟนกันอยู่อะไรทำไมมีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาไขข้อข้องใจกำลังพูดถึงเรื่องราวของคุณทับทิมเดอะเฟสค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ต้องออกมาแจงปมดราม่านะคะ ว่าโดนเพื่อนแย่งแฟนจริงหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนจับจ้องไปว่าเพื่อนที่ว่านี้น่าจะมาจากเวทีเดียวกันด้วยเนี่ยนะคะ
โอ
มาจากรายการเดียว้กันด้วยเนี่ยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คนก็เลยโยงไปถึงที่มาของกรณีคุณทับทิมเนี่ยนะคะ ออกมาตอบคำถามว่าทำไมแฟนของตัวเองถึงไปคบกับกวางเดอะเฟส
ค่ะ
ก็ทำเอาคนฟันธงกันว่า โอ้ยถ้าอย่างเงี้ยใช่แล้วแหละ ชัวร์แล้วไม่มั่วนิ่ม
อืม ค่ะ
เพจเจ๊มอยร้อยแปดก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ โดยบอกว่ากวางเดอะเฟสเนี่ยไม่ได้แย่งแฟนใครนะ ฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนไปตามจีบเองในช่วงกักตัว เพราะว่าโควิดที่ผ่านมา ตอนมาจีบผู้ชายเขาโสดแล้วค่ะ
อืม
เขาเลิกกับทับทิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คบหากันมาสักพักแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปปล่อยข่าว
ค่ะ
แต่พูดเรื่องไม่จริงก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย
อื
ล่าสุดเมื่อวาน
ม
เอ่อ วันนี้ค่ะ คุณทับทิมก็ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังจากมีประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ชี้แจงร่ายยาวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวของเธอเองนะคะ
ค่ะ
ยอมรับเลยว่าเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มไปเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่ง แต่ยังคุยคุยกันอยู่ เพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวของฝ่ายชาย เพราะอะไรอ่ะ ก็คบกันมาตั้ง สามสี่ ปีก็สนิทสนมกันอยู่แล้ว ความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่คอนโดเดียวกัน แต่ว่าอยู่กันคนละชั้น ต่อมาฝ่ายชายก็ได้มาบอกว่ากำลังจะคบกับผู้หญิงอีกคนแล้ว ทับทิมก็ยืนยันว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้มาแย่งแฟนของตัวเองเลยนะ และขอให้เรื่องทุกอย่างจบลงแค่นี้
อืม
ทั้งนี้ทับทิมยังได้เปิดแชทที่ไปแชทถามฝ่ายหญิงด้วยว่ากำลังคบหาอยู่กับแฟนเก่าของเธอหรอ แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ต่างๆออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุยกันมาตลอดเรื่องของแต่งงานในระหว่างที่คบกันมาสี่ปีแต่ว่าที่เลิกกันเนี่ยก็เลิกกันด้วยความเข้าใจยังหวังดีต่อกันเสมอนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นแต่พอมีข่าวออกมาก็ไม่ได้สบายใจนะคะปรึกษาคุณแม่ของฝ่ายชายมาโดยตลอดนึกว่าจะจบไปตั้งแต่เพจดังลบโพสต์ไป เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังมีคนพยายามจะให้ไล่ไทม์ไลน์อยู่ได้นะคะ
อืม
ทับทิมเนี่ยบอกว่าแยกกันอยู่กับเฮาส์วันที่ สิบเอ็ด เมษายนแต่ก็อยู่คอนโดเดียวกันแต่คนละชั้นเราเลิกกันจริงๆแต่เจอกันคุยกันตลอด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า เมษายนประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆทับทิมเอาเค้กวันเกิดไปให้เฮาส์ ซึ่งในวันเดียวกันนั้นก็รู้มาว่าผู้หญิงก็ไปงานวันเกิดเฮาส์ด้วยเหมือนกันซึ่งตอนนั้นก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือกวางเดอะเฟซเนี่ยน่าจะเริ่มคุยคุยกับอดีตแฟนของเธอแล้วแหละก็เห็นว่าให้ของขวัญวันเกิดกันด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
สี่พฤษภาเนี่ยเฮาส์เดินขึ้นมาที่ห้องบอกว่าจะไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนนี้จริงๆซึ่งตอนนั้นก็แอบสงสัยนิดๆเพราะว่าเห็นในแชททาง direct message ทาง ไอ จี นะคะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไว้ใจเพราะว่าก็เคยไปกินข้าวด้วยกันมา สองสาม ครั้งก็ไม่แปลกที่เขาจะมาคุยเล่นกันพอเฮาส์บอกยอมรับว่าเอ้ยคบกันจริงๆแหละคนนี้ก็คือกวางก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากทักไปหาเจ้าตัวถามตรงๆว่าพี่คะกำลังจะเริ่มคุยกันกับเฮาส์แล้วใช่ไหมเขาก็ตอบว่าจริง
อืม อืม
ก่อนหน้านี้มีคุยกันบ้างแต่คุยเรื่องเทรดหุ้น
ค่ะ
แล้วช่วงติดโควิดที่เฮาส์นั้นทักมาบ่อยขึ้นแล้วก็แชทส่วนตัวแล้วก็เนี่ยค่ะให้ผู้สื่อข่าวดูแชทว่าเออเขาคุยอะไรกันก็ไทม์ไลน์ก็ชัดเจนว่าเอ้ยเขาคือทับทิมกับเฮาส์เนี่ยเลิกกันแล้วจริงๆก่อนที่เขาจะมาคบกับกวางเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ผิดสุดท้ายแล้วไม่โทษใครไม่กล่าวหาว่าใครมาแย่งนะคะไทม์ไลน์ข้างต้นอาจจะคาบเกี่ยวกันห่างกันไม่กี่วันแต่มันก็คือเราเลิกกันแล้วแหละแม้จะไม่กี่วันก็คือเป็นเพราะความระหองระแหงของเราสองคนเฮาส์มีสิทธิ์ที่จะคบคบใครก็ได้เพราะว่าเราเลิกกันแล้วอยากให้จบแบบดีๆไม่ทำร้ายจิตใจใครแต่หลายคนอ่ะไม่ได้มองที่ว่า
อื ม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
เขาเลิกกันแล้วมาคบกับคนใหม่แต่คนมองว่าก็ทับทิมกับกวางเป็นเพื่อนกัน
อื
มันก็เลยเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟอยู่พอสมควร
ม แหม
อืม
คือคนเนี่ยก็จับผิดกันไปต่างๆนานานะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าอ่ะน้องทับทิมเนี่ยเขาก็ยืนยันแล้วว่าเลิกกันแล้วเราหองระแหงกันหรือว่าเลิกกันด้วยส่วนเหตุผลใดๆก็แล้วแต่
อืม อืม
ถ้าฝ่ายชายเนี่ยจะเดินหน้าจีบใครสักคนหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืม
ต่อให้เลิกกันวันเดียวก็ถือว่าเลิกกันแล้วถูกไหมคะ
ใช่ อืม
เลิกกันแล้วแล้วจะมีคนใหม่ก็ไม่ผิดเพราะต่างฝ่ายก็ต่างตกลงกันแล้วว่าเลิกกันถึงบอกว่าคำว่าเลิกเนี่ยอย่าพูดกันพร่ำเพรื่อ ต้องตัดสินใจและมั่นใจก่อนว่าฉันและเธอเราเลิกกันนะหลังจากนั้นเนี่ยใครจะโกออนไปเจอคนใหม่หรือใครจะเปิดใจไปศึกษาคนใหม่นั่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนสิ่งที่เราทำได้คุณผู้ชมขาอวยพรให้เขาไปดีมีความสุขกันทั้งคู่
ต้องชัดเจ น อืม อืม อืมอืม เพราะเชื่อว่าทุกคนก็มีพื้นที่ของความสุขของตัวเองอยู่แล้ว
ใช
อื่ ม
เมื่อคืนนี้อเล็กซี่ก็ไม่ได้นอนไปส่องไปส่องดู Facebook ของน้องทับทิม
อยากรู้เรื่องเขาว่างั้นอืม
อยากรู้อ่ะเขาก็มีการโพสต์นะในมุมของเขาเนี่ยก็มีแบบช็อกบ้างเศร้าบ้าง
<chuckles> เออ
นอยบ้างแต่สุดท้ายค่ะชีวิตของคนเนี่ยมันก็ต้องดำเนินต่อไป
เออ อืม ต้อง move on
น้องก็พยายามแบบว่าทำตัวเองให้มีความสุขแต่เราเชื่อว่าเศร้านะก็คือเราก็เห็นแหละว่าโพสต์บางโพสต์เนี่ยมันส่อถึงความเศร้า
อืม
เอาเป็นว่าค่ะในฐานะคนรักเก่าเนี่ยนะเราก็อวยพรให้เขาไปดีส่วนคนรักใหม่เนี่ยอย่างน้องควางเนี่ยนะก็ต้องก็ต้องเคลียร์แหละอย่างตอนนี้เราในมุมฟังมุมเดียวอีกมุมหนึ่งมุมของน้องควางนะจะออกมาชี้แจงอย่างไรบ้างทางโซเชียลเนี่ยหลายๆคนก็รอแหละการขุดคุยเนี่ยเราไม่ค่อยเชื่อว่าการขุดคุยเนี่ยมาจากข้อมูลจริงนอกจากว่าต้องฟังจากปากเจ้าตัว
อยากให้เจ้าตัวเขาออกมาพูดอืม
ใช่ฟังจากปากน้องควางเดอะเฟซหรือว่าอ่าในมุมของน้องทับทิมเนี่ยฟังแล้วฟังในมุมของฝ่ายชายบ้างคุณเฮาบ้าง
เออ จริงๆฝ่ายชายนะออกมาพูดก็จะดีเพราะว่าเป็นคนกลางเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม